สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ได้ มาจัดวันเกิดให้น้องวัดนะคะ จัดผลไม้ใส่ โต๊ะนะคะ รอ พ่อควานแม่พ่อควานมาทุกท่านนะคะ การพร้อม คุณยายก็เลยมาถ่ายคลิปให้แม่ๆดูก่อนนะคะ เพราะว่าช้าง ที่มาก็พ่อควาน บางคนก็ยังไม่ว่างนะคะ ไปตัดหญ้า ยังมาไม่ ครบทีมนะคะ ก็เลยคุณยาย มาถ่ายคลิปให้แม่ๆดูก่อนนะคะ ว่าคุณยายจัด แล้วนะคะ แต่ยังไม่ ได้ผ่าแตงโมนะคะ เพราะว่า ถ้าผ่าไว้ก็กลัวแห้งก่อนนะคะ มาครบ ทุกท่านแล้วก็จะได้ผ่าอันนี้ก็เซ่นไหว้คุณยายทวดทองคำนะคะนี่ ใส่ถาด ยัง ไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ ไปเซ่นไหว้นะคะ เชิญคุณพ่อคุณแม่ท่านใด ได้ดูคลิป นี้นะคะ แตงโม ตะกร้าใหญ่เลยนะคะ ไว้ถ้า ไว้ พา ใส่วันจัดวันเกิดให้ น้องพายวัดนะคะ นี่ก็แดดส่อง <laughs> แดดส่องหน้านะคะนี่ คุณยาย ใส่อ้อยใส่ มันเผาใส่ สับปะรดใส่แตงกวานะคะ ทุกอย่างนะคะนี่ หลายอย่างอยู่ สับปะรด แตงกวา มันเผา กล้วย อ้อย แตงโม 5-6 อย่าง7 อย่างนะคะนี่ ได้ใส่ไว้ให้ พายวัด วันเกิดพายวัดนะคะ3 โต๊ะนะคะ เรียงกันไว้ ช้างก็จะได้ประมาณ เท่าไรเชือก ไม่ถึง10 เชือกก็9 เชือกเท่านั้นละวะ10 เชือกก็บางตัวก็ ไม่มีเจ้าของขี่นะคะ เพราะว่า เจ้าของก็ได้ บางครอบครัวก็ 3-4 ตัว3 ตัว2 ตัวอย่างนี้ก็พ่อควานขี่ไม่ครบนะคะ ก็จะได้เอามาแต่ตัวเจ้าของขี่ได้นะคะ มาขี่กินด้วยกันทานด้วยกันนะคะ รอดูอีกนะคะ เวลาทานคุณยายก็จะได้ถ่ายให้แม่ๆดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะมาได้กี่เชือก พ่อควานจะได้ขี่กี่เชือก จับจูงกี่เชือกนะคะ จะได้ถ่ายให้แม่ๆดูอีกครั้งนะคะ รอเจ้าของควานเสร็จธุระก่อนค่อยมาทานนะคะ พ่อควานเสร็จธุระเวลาไหนก็ขี่มาทานมาจัดได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังพ่อควานทุกท่านยังไม่เสร็จธุระนะคะแม่ๆขา เลยคุณยายก็เลยมาถ่ายให้แม่ๆดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เจ้าของก็เดินวนนะคะ <laughs> แม่สาวน้อยก็เห็นผลไม้แล้วก็สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะคะ เสียงแล้วเสียงอีกนะคะ <laughs> นี่ไม่ได้บอกก็คุกเข่าสวัสดีแล้วนะคะแม่สาวน้อย <laughs> แล้วพายวัดนายเสียงแม่สาวน้อยพายวัดสวัสดีก่อนเร็ว สุขสันต์วันเกิดนะคะ สวัสดีก่อนเร็วลูก นั่นแม่สาวน้อยสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะคะ สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวยก่อน สวยก่อน มาทางนี้นี่หันมา ครับอ่ะให้แม่สาวน้อยอีกก่อน แม่สาวน้อยสวัสดีอ่ะสวัสดีสวยก่อนเร็ว ค่ะให้ทานก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆจะมาครบทุกตัวนะคะ ทานอ้อยไปพลางๆก่อนนะคะ กว่าจะเพื่อนๆจะมา เพื่อนๆจะมาเสร็จ ได้ทานก็เดินไม่ได้ทานก็เดินนะคะ นี่พลายวัดแดดกำลังส่องตานะคะแม่ๆค่ะให้ทานอ้อยรอก่อนนะคะนิ่งหน่อยวะลูก ยืนกินดีๆวะยืนทานดีๆวะสุดโลตัวดำปีเลยนะคะนี่มาอยู่นี่ไหนเดินโยกไปโยกมา สุขสันต์วันเกิดนะคะพายวัด Happy Birthday โอ้ยคุณยายก็บอก ไม่รู้ร้องเพลงนะคะนี่ สุขสันต์วันเกิดนี่ รอให้เพื่อนๆเข้ามาทุกคนให้พ่อควานเขาร้องให้ฟังนะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะได้ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ พรุ่งนี้กับวันนี้ก็ได้คุณยาย ถ่ายให้แม่ๆดูก่อนนะคะตอนเช้า ว่าจัด ของเสร็จแล้วนะคะ เราแต่พ่อควานมาทุกท่านนะคะ จะได้มาพร้อมกันทุกท่านแล้วก็เลย มาฉลอง ให้พายวัดได้ทานนะคะ แล้วก็ของเซ่นไหว้คุณยายทวดทองคำนะคะในถาด เวลาถึง เวลาแล้วก็จะได้เอาไปเซ่นไหว้ให้เขานะคะ บอกยายทวดว่าจัดงานให้พายทรงเสด็จนะคะ กล้วยก็ยังไปเอาอีกนะคะ กลัวไม่พอก็ไปสั่งอีก สั่ง 1,000 คะแนนนะคะ พ่อควานยังไปเอานะคะยังไม่ได้มาล้าง นี่ก็ของแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะฝากมาให้นะคะ ก็ได้ล้างไว้แล้วก็เอามาจัด ไว้แล้วนะคะ สับปะรดก็ ซื้อ เขานะคะ มาใส่มันแก้ว กล้วยก็แม่แม่ใจดีทุกท่านนะคะฝากมาสอง เจ้านะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะไม่รู้ว่าใครคุณยายก็มาไม่ทันนะคะ ได้มาล้างใส่ไว้นะคะ แตงโมก็ตะกร้าใหญ่นะคะ ซื้อมา เดี๋ยวให้พ่อควานมาครบทุกท่านแล้วก็ค่อยมาทานนะคะ ก็ถ่ายให้แม่ๆ ดูก่อนนะคะ พลายวัดก็เดินทานอ้อยนะคะ กับแม่นะคะ ทานรอเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเอากล้วยมาให้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ให้คุณพระคุ้มครอง ครูประกรรมคุ้มครองทุกท่านนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ช่วยมาอุดหนุนให้พลายวัดได้จัดวันเกิดให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ